ให้เลือกคู่ชีวิตที่ดี อย่าแค่เลือกคู่ชีวิตที่ถูกใจ แต่ต้องมองคู่ชีวิตที่เขาสามารถที่จะส่งเสริมเป็นเพื่อนร่วมทาง แล้วทำให้เราเจริญเติบโตในทุกด้านได้ เวลาที่เราเอาใครสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตอะค่ะ มันจะแค่แบบถูกใจเดทกัน ตกหลุมรักกัน แบบว่ามองตากันแล้วรู้สึกขนลุกหัวใจเต้นแรง มันจะไม่ใช่แค่นั้นอะแต่มันจะต้องคนนี้อยู่แล้วเป็นประโยชน์ในชีวิตเรายังไง เขาส่งเสริมเรายังไง อยู่แล้วเขาสร้างความปลอดภัยไหม วางใจไหม เขาทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไหม คนเนี้ยเวลาที่อยู่กับเรา เขาทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้นไหม หรือยิ่งอยู่ยิ่งบั่นทอนความรู้สึกเรา เราก็ไม่ได้ส่งเสริมด้านไหนเลย คู่ชีวิตที่ดีนะคะ คือคู่ชีวิตที่ หนึ่งบวกหนึ่งแล้วมันจะต้องเท่ากับสองอะหรือหนึ่งบวกหนึ่งมันจะต้องเท่ากับสิบอะมันจะต้องแบบคูณแม็กซิมัมเข้าไปอีกอะมันไม่ใช่อยู่กับใครคนนึงแล้วชีวิตติดลบอะเหมือนอยู่กับคนนี้แล้วชีวิตยากขึ้น อยู่กับคนนี้แล้วมันบั่นทอนจิตใจเรามากขึ้น อยู่กับคนนี้แล้วความรู้สึกมั่นใจในตัวเราลดน้อยลง อันนี้ไม่ใช่คู่ชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นการเลือกคู่ชีวิตที่ดีเป็นเรื่องที่แบบเราจะต้องพิจารณา ถ้ายังไม่เจอคนดี ยังไม่ต้องรีบมีแฟน เพราะการอยู่คนเดียวบอกเลยนะ มันไม่เป็นภาระทางใจเท่ากับการมีคู่ชีวิตที่บั่นทอนพลังงานของเราอะค่ะ